มาพบและสัมผัสกับหัวหน้าสาวผู้นำทีมงาน คุณเจี๊ยบทิติมาหารสุริสารต่อมอบความสุขรับใช้แฟนๆในช่วงต่อไปครับ พี่น้องเอ๋ย หลายคนหนีจากบ้านไปหางานเมืองใหญ่ บ่หวังความเป็นใหญ่ขอแค่เข่าลงทองและมีหมองให้พักเศร้า เมื่อยกันบอละเจ้าอยากถามข่าวเบิ่งจากข้าว ขอให้สู่เด้อลุงอ่าวเพราะทางหลังยังคอยทา แต่หลายคนหลงป่าเมืองวิว่ากุ้งใหญ่ ลืมพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลืมพ่อแม่พี่น้องที่คล้องท่าอยู่อีสาน หนีไปไกลจากบ้านอย่าลืมทางที่เคยย่าง อย่าลืมอูแองน้ำที่เคยเลี้ยงเจ้าใหญ่มาเด้อพี่น้องเด้อ จากหัวหน้าสาวผู้นำทีมงานของเราในคืนนี้ครับคุณเจี๊ยบทิติมาหารสุริขอฝากไว้ในความอุปการะของพี่น้องแฟนๆด้วยครับ
เที่ยวแวงแวงคือดอกสะแบงโดนลมแรงผ่านลูกสาวแผ่นดินอีสานที่แสไกลบ้านสอกหางานทำต้นทุนมาสูงเลือกใครสู้ไว้ด้วยหัวใจงามสนิทสนมกับความตกต่ำทั้งหมอลำปราบช้ำยามมนทนทนทนน้องเป็นคาถาเกรงกาหัวใจกับขอพรพ่อพระไสยพระธาตุพนมข่มทุกกังวลผู้สีสุดทอเสริมแรงพใหญ่อินแปลงเติมทนสนุกสนานกับแฟนล้วนสมกับเป็นคนแห่งโพงชี มน
กราบพอพระใส กราบหัวใจ แผ่นดินอีสาน นมัสการพระธาตุพนมห่มบุญคูณคำกราบพระเจ้าใหญ่อินแปงหงเฮืองเมืองดอกบัวงาม ย่ามใดที่ลูกโอลำให้มีตั้งแต่คนหัก คนแพง ขอพรแต้มปากย่ามออกแสดง กราบเทพเทวา16สันฟ้า15สันดิน ไหว้ปู่หน้าขินสีสุดโท ห่มโพ ห่มแห้ง ขอพรแต้มป่า ยามออกแสดง หากโขงชี้มูลบ่แห่ง แรงใจอย่าได้เสื่อมสูญ
ดอกหญ้าเปิ้นโคลนต้นก้าวดอกหญ้าเปิ้นโคลนต้นก้าวลูกสาวจากที่รับส่งหอบหัวใจลูกทุ่งจากดินแดนแสงแคนดอกคุณความจนสอนวิชาเข้มแข็งความแข็งแรงฝึกย่ำทางสายฝุ่นอย่าได้หาคุ้มน้ำคำจนจะได้มีบุญก้าวผ่านความลาอย่ามีน้ำตาสิได้มีแรงพอโอ้ยได้นอได้นอยามใจท้ออยู่ขอแรงใจแน่ยามใจท้อขอแรงใจน้องพี่สาวอีสานผู้นี้สิเต็มที่สู่ยามเปิดเพลงลำคำจนแรงใจหนักเพียงใดได้มีแรงพอฝันได้ยังรอยทำใด ฝันได้ยังรอ สมหวัง เด้อ
นี่ละเนาะพี่น้อง อย่าสิลืมล่าถิ่นแดนอีสานบ้านเก่า อย่าได้ลาหีดเข้าเปิงบานยานหลัง ถึงสิไปอยู่ยังเน่าทินแดนไกล อย่าสิไล่ล่าเสียให้เต่าขึ้นมายามบาน วิถีทางของคนนั้นห่างคือกันคนละบอนแต่อย่าลืมเข้าก่อนเหนียวปั่นประแด ปองเด้อพี่น้องเด้อ กันอีกหนึ่งงานเพลงจากเพลงหนุ่มเจมส์บอนด์อภินันท์ครับงานเพลงในซิงเกิลใหม่มอบเป็นความสุขให้กับพี่น้องแฟนๆกับงานก่อนล่ำมวลที่มีชื่อว่า ผูกแขนสั่งลา
เสียงเอิ้นขวัญดังจน เออ ว่ามาเด้อขวัญเอ้ยคือเสียงเย้ยอายแฟนเก่า เขาป้อนไข่เจ้าสาวเจ้าป้อนน้ำตา อายเขาคน ไกลได้นั่งเคียง พอปั่นฟ้าพาเปลี่ยง โอ้ยพาเปลี่ยง ลงละวางนอกกลางเอิกเลิกไปถึงหัวใจ หักสลายมาลายสิ้น ขอฝากผลงานเพลงผูกแขนสั่งลาอีกจากผลงานเพลงแน่เด้อ งานแต่งเขาแซงแย่งเป็นเจ้าบ่าวคนมาที่หลังยังเขาจูงมือเจ้าพาเข้าห้องหอ มาก่อนหล่อนแก่นใส่แนนบ่ฮอดนั่งน้ำตาคลอเหลือใจลายนอผู้ใดบ่พอได้นอนเคียงเจ้าในน้ำแฟนเก่าไอ้นางบังเสาถือฝ้ายผูกแขนบ่มีเงินทองสร้อยแหวนมาเป็นของขวัญให้เจ้าแค่คำอวยพรกับฝ่ายผูกแขนเก่าๆผูกให้แด่คู่บ่าวสาวอวยพรเจ้า อยู่ดีเด้อลา เฮ้เฮ้เฮ้ สุขที่มันให้เจ้าสุขสันต์ในวันเจ้าแต่งแขนนางกายเท้าแขนเท้ากายนางคนเอือกห่างอุกอังในอกน้ำตาตกทรงต่อเขาเข้าห้องหอสอนนอนเคียงเจ้าคือเขาพ่อแม่นพี่แฟนเก่าผู้นี้ผู้แขนแล้วสิสั่งลาอยู่ดีมีแห้งเด้อลาวาสนาสองเฮาบ่ได้เป็นกูบุญแอวอายคงบ่ฮอดบ่มีสิทธิ์กอดแล้วเด้อแม่แก้มตัวลู หากเจ้าสำได้สุดท้ายก็น้ำตาฟูสวรรค์แต่งมาบ่ได้คู่สิขอไปตามทาง เฮ้ ส่งนางเข้าห้องหอแก้วส่งนางเข้าห้องหอแก้วเมื่อเอาบุญแอวยังหน้าด่านมาซองสุขีมันถึงเขาและน้องให้คองคู่แม่นสุขสมหัวอกช้ำตรมอ้ายเสียวเอาดอกคนมวยถูกนอกล้มไม่เป็นท่า ผูกแขนสั่งลา วันสุดท้าย ขอเสียงปรบมือให้พระเอกกีออนจักบาทนะครับขอบคุณครับ
จากนี้ส่งต่อความสุขมาที่2ศิลปินพระเอกหนุ่มหล่อครับกับพระเอกทรงไทยชัยโยพระเอกก๊อตสถาพรครับสานต่อมอบความสุขให้กับพี่น้องแฟนๆ
โอ้ย โอ้ คนบ้านเฮา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยน ยังมีคำปลอบใจมีคำว่าสำบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา
ไอ้ทิดเห็นเข้ามาเป็นคนขับแท็กซี่ จากร้อยเอ็ดเฮ็ดนาได้เอาไปใช้แต่นี้ ตัดสินใจหิ้วกระเป๋าเดินทางมาสู่กลางเมืองใหญ่เมืองเนได้เจอกันอยู่ละลาบหลายทีเป็นจังใดพี่โชคมานบ่นอ
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจมีคำว่าสบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา โอ้ยน้อง คนบ้านเฮา ให้โชคให้มานให้มั่งให้มี ให้อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีเด้อครับพี่น้อง
ขอบคุณน้องสาวลานะครับสำหรับดอกไม้
น้องตั๊กแตนเข้ามาเป็นสาวโรงงานเย็บผ้า แรงที่ใช้กับเงินที่ได้ ยังบ่เคยคุ้มค่า นักเรียนม.ปลายจากภาคอีสานกลายเป็นแรงงานถูกกดราคาน้องมาซื้อลาเฮาได้พูดจาจังได้อดสาเอาก่อนเด้อนาง เด้อเด้อน้องเด้อ
ขอฝากสื่อฝากเสียงศิลปินหมอลำน้องไม้นะเด้อครับ ขอฝาก พระเอกทรงชัยชัยโยนะครับแล้วก็พระเอกกรสถาพรนะครับ
ก็สถาพรครับผม ขอให้พี่น้องที่มาชมรัตนศิลป์ในค่ำคืนนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวยสู่ผู้ทุกคนครับ คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจมีคำว่าสบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา โอ้ยน้อ คนบ้านเฮา ให้โชคให้มานให้มั่งให้มี ให้อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีเด้อครับพี่น้อง คนบ้านเฮา คนบ้านเดียวกัน คนบ้านเฮา เราคือคนไทย
ขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณครับ
มาสานต่อกันที่งานเพลงสนุกสนุกเพลงนี้ครับกับศิลปินนางเอกสาวหุ่นเซ็กซี่กับน้องน้ำฟ้าสุมาลีครับ
ผู้สาวมักมวนมวนส้นไปใส่กับไปหมอลำบานใดจนซอแจงจางปางพกเข้าใส่สิ่งผู้เมาน้ำจนตาค้างกางเกงขาดเข่าใส่เสื้อรัดเอวบางบางกระเสยกระเริดเสียง บ่อ่อนซ้อนกระเซอ มีบุญมีงานทุกวันต้องมีหมอลำบันไดบ่จ้างกับโปรดเวทว่าเพิ่นเจ้าภาพที่ที่ใจบ่ใหญ่บ่เกินเจ้าภาพที่ที่ใจใหญ่พ่อกระเทินแต่งไว้เหตุอย่างน้องเงิน สิใส่เบิดอยู่บ่จ้า งานบุญบ้านเอามันจะต้องยิ่งใหญ่งานบุญบ้านเอาต้องหมอลำวงใหญ่อันองระเบียบศิลปินผู้ไทยเอาคุณสาวน้อยบอยสิริชัยเสียงอีสานรัตนศิลป์เตยถึงใจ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 อย่าลืมเรื่องพ่อผู้ใหญ่ รัตนศิลป์นำเด้อจ้า ผู้สาวมักมวนมวนส่วนไปใส่กับไปแต่เรื่องหัวใจบ่ท่านมีไฟเคียงคู่ยังโสดโสดโสดยังสิงสิงสิงยังโสดโสดโสดยังสิงสิงสิงบ่ท่านมีไฟมาดูน้ำทองน้อยน้อยน้ำทองบ่ท่านเป็นอยู่บักอ้อยน้องน้อยบ่ท่านมีไฟจูบอยู่พยาเคียงกู โจกกับปู่เก่งบ่จ้า เอ้าโจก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  โอ้กับปู่เก่งบ่จ้า งานบุญมันเอามันจะต้องยิ่งใหญ่งานบุญมันเอาต้องหมอลำวงใหญ่ปฐมระเบียบศิลปินผู้ไทยเอาคุณสาวน้อยบอยสิริชัยเสียงอีสานรัตนศิลป์เตยถึงใจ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 อย่าลืมนะพ่อผู้ใหญ่ ฟ้าสุมาลีนำเด้อจ้า ผู้สาวมักมวนหมู่ส่วนไปใส่กับไปแต่เรื่องหัวใจบ่ทันมีไผเคียงกูยังโสดโสดโสดยังสิงสิงสิงยังโสดโสดโสดยังสิงสิงสิงบ่ทันมีไผมาดูหน้าท้องน้อยน้อยยังก็บ่ทันเป็นอยู่บักอ้อยน้องน้อยบ่ทันมีไผจูบอยู่ถ้าอยากเคียงกู โจกกับปู่เก่งบ่จ้า เอ้าโจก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  โอ้กับปู่เก่งบ่จ้า เอ้าโจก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  โอ้กับปู่เก่งบ่จ้า ขอบคุณค่ะ
มันอากาศเย็นมันละซื้อนะพระได้เด็ดหน่อยก็ได้โอ้ยเพลงสมัยซุมือนี่เป็นไปทั่วว่าไปทั่วไปเทียบนะพี่น้องเนาะเต่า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  เต่าง่อย เพลงนี้ <laughs> ว่าไปทั่วเนี่ยกันว่าแจ็คสันมันก็บ่มวนบ่มั่นแล้วก็บ่ได้หัวนะพี่น้องเนาะประกาศจะน้อยจ้ารถทะเบียนผอพึ่งพอพาน2024ขอนแก่นกรุณาไปขยับรถเม่นถอยหน้าให้ถอยหลังก็บ่รู้จักเพิ่นบ่บอกมา คันทั้งหน้าว่างกะแลนหน้าไปยังสี่เนาะค่ะคันทั้งหลังว่างกะถอยหลังให้เพิ่นได้จ้าพอพึ่งพอพาน พอพึ่งพอพาน2024งวดหน้าแน่นอนถ้าเบิ้งโลดกันแล้วกันเอาใช้ตาไว้นี่แหละพี่น้องขอบคุณอาจารย์สนชัยไพบูลย์พนายอินท่ามาขวดหนึ่งมาดูแลสุขภาพยายสำขอบคุณคุณหมอโรงพยาบาลบ้านไผ่คลินิกพิเศษมื้อเนี่ยวันพุธวันพฤหัสมาเอายาเป็นประจำขอบคุณเพิ่นบริการดีดีบัดนี้ขันขาดไปทีละเดือน2 เดือนเพิ่นกับว่าถักหาเพราะผู้ข่าวยาไปซื้อเป็นตัวอย่างอยู่ทางอื่นคนค่ะ เป็นนั่นเนี่ยอาการเจ้าหนนะ
ฮะ
โอ้ยจะเห็นบ่
เห็นหยัง
พี่ตูนบอดี้สแลมน่ะ
เห็นอยู่
โอ้ยพะแลนเดี๋ยวนี้ได้500 กว่าล้านแพงแล้ว
สะอ่อนเพิ่นอยู่สะอ่อนเพิ่นให้คนบริจาคน้ำเพิ่น
ตาหาแต่ก็แลนอ้อมบ้านไผ่ที่มีผู้บริจาคน้ำข่อยบ่
ไปตาย
ข่อยบ่ได้แลนซอยซาเด็กข่อยแลนซอยเจ้าของนี่แม่
จะบ่ตายตั้งแต่ออกจากประตูเฮียนพุ่นตี
ของเพิ่นน่ะพี่ตูน
ของเจ้าดิ
ของข่อยนี่น้องสวด เพิ่นท่านน้ำข่อยเนี่ยให้เนาะ
รุ่นนี้มันสวดได้ยุติ
ยังจะมาสวดได้เนาะอากาศหนาวๆจีพี่น้องป้องไปอย่าพาหนีจากกันได้จ้าบ่ท่านดนเนาะเวลาการแสดงก็ถึงเวลาใดก็ตามพี่น้องอยู่น้ำกันหมอลำรัตนศิลป์นินตาชิราชปีนี้ปรับปรุงมีสมาชิกใหม่มีลูกมีหลานมาฝากไว้น้ำกันเอามาเป็นขันเสียงดีก็มาเป็นพระเอกไอ้ที่แดนเซอร์กับรูปล่อหน้าตาสวยมามามาพี่น้องมามาเอามาอยู่น้ำกันเนาะเบ้าจังสีสุขภาพเพราะมันยังใครเด็กได้คุยกันมีพวกมู่พวกเดียวกัน
แมนอยู่หมู่พวกเดียวกันรุ่นเดียวกันตายไปเบิดแล้ว
แมนตะเย็นนักสีแหม
แมนอยู่
มันจะเลี้ยงตนเทละเนาะถ้าเป็นสาวจำน้อยนะนะเขาตัวมันเสียตัวแล้วเสียตัวอีก
เถามาแล้ว
บึกกับบึกโงกับโงปานนี้ไปถือก็ต้มยุใส่บุทุกยากบากหมองนั่นแหม
เพิ่นเอิ้นเจ้า
จ๋า เดี๋ยวก่อน มีตะลุกตะหลาน ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณจ้า ขอบคุณมากค่ะโอ้ขอบคุณหลายๆยายหน่อยยายหน่อยยายหน่อยน้องเต้าเดี๋ยวนางไก่ตัวแล้วเนาะพี่น้องปองไปเนาะ
เอาเพิ่นคือเอิ้นแต่เจ้าผู้เดียวแท้
เดี๋ยวให้เพิ่นตะก้อนเดินทางกลับให้ตลอดปลอดภัยผู้พาพี่น้องมาอย่ากินเหล้าเด้อเมาอย่าขับนะคะ เมาอย่าขับ ปล่อยมันไปเอาเองเด้อ คอยเป็นห่วง
เป็นห่วงหยังขาวเถ่ามาแล้วปล่อยว่างอย่าเป็นหาห่วงนั่นห่วงนี่
หมู่พวกเดียวกันก็ได้ อ้าวบ่ห่วงจังไหนเนาะกับหมู่เดียวกันจะปล่อยถิ่มได้อยุติ มันเปลือกมันถูกมันยากอีตายนี่โง่ก็อย่างมิจะเข้าตัวเข้าตัวมัน
แมนอยู่
เอ้าแม่สำมานั่น แม่แป้น
เอ้า
แม่นหามเลย
ว้าย
ว้ายตายยากนะพอไดขนาดคนเฮาเว่าหาตายยากอีหลีนะพอไดขนาด
หากินใส่
เว้าฮอดปุ๊บก็มาปั๊บเนาะ
แหม่ ก็มาจอนจับปากอีหลีขนาดมาจ้องปากจ้องฟังเอาผ่าปกหน้าเท
ตำรวจไล่จับ
เอ้าไปเฮ็ดหยังมาใจตำรวจไล่จับเจ้าย่านตำรวจที่บ้านนี่
นั่ง ข่อยบ้ายันเขาเจงใจซื่อๆนั่ง
อะ มาบอกไงค่ะแต่ไปเฮ็ดหยังมาเพหยังมาหมองออกลอกเท
ก็จิเว้าจูฟังเสมอไปหากินด้วยการต้ม
นี่หยังก็ ต้มเนื้อเปื่อยนี่ติก้อยขมต้มแซ่บนี่ติ
หลอกลวงต้มตุ๋นนี่ไหม
ต้มตุ๋น ต้มข้นนี่นะ
18 มงกุฎ
ว้ายบอกง่ายหลายแต่เป็นสาวโง่ขี้ตายแม่นผู้ใดไปให้เจ้าต้มอยุหันเดี๋ยวนี้
ตั้ง เอาพ่อผู้โง่เขาก็ต้มเขาพ่อผู้เขาฉลาดเขาก็ต้มข่อย
นั่น
ว่าล่ะ
เว้นน้ำกันสนองไม่เห็นศาสนาได้เห็นศาสตร์นี่ได้แนวเจ้าเศร้าเหตุไรเด็กที่บอกให้เด้อ
แม่จ๋าเอ้ยต้มง่ายง่ายขันข่อยจิต้มแต่ว่าบุเจ้าข่อยก็ต้มได้เด้ขันข่อยจิต้ม
โอ้ย
แต่ว่าข่อยบ่ต้มมันพี่น้องกัน
ลองต้มตีนี่กูสิยันเอาหันน่ะ
นี่แม่จ๋าเอ้ยข่อยจิเว้าจูฟังนี่ยากระต้มคนกระต้ม
ใช้แนวไปต้มคน
แม่ก็อีหยังก็
ยาต้ม
เอายาต้มตีนี่ เอา มันรักษาอย่างไรยาเจ้านี่
ลา108เจ็บหลังปวดเอวเอามาเพื่อเอามาพาดเบาหวานล้มมาต่อยเข้าบัดเลย
เนี่ย
มันรักษาได้หลายปานนั่นสิ
รักษาเป็นยา108ว่าสมบัติฉันก็รักษาได้เบิดสุโรคต้นโรคผู้ยิ่งรักษาได้บ่
คอยเป็นอยู่ตอนนี้คอยเงี้ยวหยอดยับกเงี้ยวมาจังทีเนี่ยกลาดไปน้ำขาดยุ่มเงี้ยวบ่ได้สายยุ่มบ่ดีแต่กี้เขาเป็น อยากบอกทุกฟัง
โอ้ยเปิดเผยอาชีพเก้า
เอา นี่เลยนี่เลยกินยาต้มลงไปนี่เศร้าเลยแม่แป้นเลย
อันนี้กระถือกันเนี่ย
แม่
จะขายแบบไหนปะเนี่ย
ขวดละร้อย
ขวดละร้อย
ขายแพงผู้ดอกขายให้หมู่ให้พวกกระได
โอ้ย
อย่าต่ออย่าต่อมันอยากดีขวดละร้อยซื้อขวดนึงเขาจะแถมขวดนึง
ใช้ขวดแถมขวดไหนฮะนี่
เจ้าซื้อขวดนี้เขาจะแถมขวดนี้
เอา
คันว่าเจ้าซื้อขวดนี้ข่อยก็จะแถมขวดนี้
ซื้อขวดนี้มาแถมขวดนี้ขันซื้อขวดนี้จะติแถมขวดนี้
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งแม่
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
สั่นขอเอาขวดหนึ่ง
เอาเงินมา
เอาหยังอันนี้นี่ขอเอาขวดแถมพุ่นหนักขวดซื้อ ค้าขายจังไหนเดี๋ยวนี้
นี่ก็ได้เนาะ
แม่นบ่เดี๋ยวนี้
แม่น
หามึงเอ้ยอย่ามากูถือต้มน้อย
บ่ต้มดอกเขาจะไปต้มจังไหนหมูพวกเดียวกันฮะน่ะ
หมู่กันบ่ต้น
แม่จำเอ้ยเป็นไหนสุขภาพร่างกายจังเจ้าเป็นเบาหวานบ่
จะกระเบื้องข่อยนี่เป็นอย่างน่ะจ้อยแห้งอยู่เนี่ยข่อยเป็นเบาหวานแห้ง
อุ้ย
ข่อยเป็นโรคเก้าเบาหวานความดันข่อยเป็นเบิร์ทนา
โอ้
เบิ้งแต่เส้นเอ็นข่อยกินเต็มแขนได้เป็นอย่างนี่แหม่
ย แม่จำเอ้ยคำว่าจังสันนี่เลยนี่ยาหักไม่ยาต้มเนี่ย
นี่หังก็
ยาด้วยแปดยาผีบอกซ้ำ
อันนี้ยาผีบอก
บ่แม่นผีคือผีเปรต
เอาจะไปได้ยาผีเป็ดจะไปพ่อผีเป็ดยุดใส่
แม่จำเอ้ยข่อยมัดกับผู้เขาคุ้ยพุ่งยังนี่
พวกเขากล้วยมันอยู่ฝั่งลาวพุ่น
ข่อยปีนทั้งเขาขึ้นไปไปพ่อกบพ่อไงผีเปรตหอยหัวโอนต้นค่อยๆก็ตื้นเลี้ยนหนีตั้งแต่ตั้งเดือกยาน้ำก้นข่อยเอาไปต้มเด้อพนาวา
ผีเปรตบอกขนาดมันรักษาอย่างแน่
โอ้ยนี่แม่จำก็ตีเบาจูฟังจังนิ้วตีนนี่เบาหวานเปียก หมอว่าสิตัดนิ้วตีนไอ้นึงอยู่บ้าน
ที่คนบ้านไหนบ้านน้องไม่ให้จะไปบ้านเกิ้งจะไป
ไปเบิดสู่บ้านแล้วแม่จำก็ตีเบาจูฟังกินยาต้มข่อยเท่านั้นแหละบ่ได้ตัดนิ้วตีนเลย
ว้า ยามหัศจรรย์เป็นเบาหวานเปียกหมอที่ตัดโปรตีนเนี่ยกินยาเจ้าไม่ได้ตัดโปรตีนติดเทเวน
พี่ตัดเงาขาพี่บ้าน
มันดีแม่มันมองไหนตัดคักก็เก้าขนาด
เอากับไม่ได้ตัดนิ้วตีนนั่นเด้
ไอ้ตาหมอมาตัดข้อผุนกูสั่ง
แม่จำเว้ยเนี่ยมัดละพันนั่นนี่เขาสั่ง
ว้าดอันนี้เหลือจากมันนี่
เหลือมัดเดียวนี่เดียว
เขาสั่งซ้ำตี
มัดละพัน
จังข่อยกินมันสิเศร้าบ่
เจ้าเบิดเลยแม่จำจังเจ้านี่โรคเก้าเบาหวานเจ็บแข้งเจ็บขา
จะบอกแห้งผู้คนสั่งผู้ตุนสั่งเจ้าผู้ต้องมางานนี่แหละ
เอาไว้
ขายข่อยกระแจ๊กขายแพงและถอมา
เอากันเจ้าที่เอาข่อยมาเอาแพงก็เอา500เท่านั้นแหละบ่เอาพอพันดอก
โดนๆแล้ว
500กระวางสนิมูผัวเจ้าน้ำกันแพงถอมา1,000ข่อยเอามันเดียวมัดเดียวหนาวเอา500เด้อ
จ้าให้เจ้าปวดแข้งปวดขาเด้อแม่เด้อ
จ้าสาธุยาผีบอก
ข่อยบ่ได้อยู่นั่นแล้วข่อยฟ้าไป
จ้าจ้าจ้าเฝ้าไปอย่าเอามาส่ง จังสี่แล้วเท่ามา นั่งโดนเกี้ยวกินขาได้นี่
บ่ข่อยปวดขาแล้ว
เอาเป็นหยังจังปวดขา
เอาข่อยเป็นโรคเกา
เอา โรคเก้าจังไรยาเจ้ากินยุ่เจ้าขายุ่จะว่ากินตีนี่
กินมันแหงบ่เจ้า
เอา กินแล้วบ่เศร้า
เออ
คันข่อยกินมันสิเศร้าด้วยขนาด
กินที่แรกขันบ่เศร้าก็กินไปเรื่อยๆมันสิเศร้าดอกขันบ่เศร้าก็กินไปเขาเสียมันถือ
ไปหยัง เอา หามึงเลยมาบอกมันไงแถบมาทำมันต้มกูต้องก็บอกอยู่นี่หากินหวงขาแม่มันเจ็บมันก็ตาย
เอาพูดไปกูจะเป็นงิ้ว
ต้มงูเดียวกัน